ความสัมพันธ์ที่สร้างความรู้สึกสงสัย ไฮโซแพร์แสดงความอาลัยวันเกิด เจ เจตริน พร้อมกับแฮชแท็กที่น่าสนใจ ความสัมพันธ์ระหว่าง เจ เจตริน วัฒนศิลป์ และแพรปลาวีบุญนาค ยังคงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายหลังจากที่เจ เจตรินได้ร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดของไฮโซแพรในเดือนกันยายนที่ผ่านมาคู่หูทั้งสองก็ได้โพสต์ภาพร่วมกันในการเล่นกีฬาต่างๆ และแสดงความสัมพันธ์ที่แฟ้นแน่น ในโพสต์ล่าสุดของไฮโซแพรซึ่งเป็นวันที่ใกล้เคียงกับวันเกิดของเจ เจตริน พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับคู่หูเล่นกีฬาของฉันขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมสนุกๆที่เต็มไปด้วยความสุขและแฮชแท็กกลุ่มคนพลังล้นเหลือซึ่งเป็นแฮชแท็กที่น่าสนใจทำให้คนอื่นๆต้องการรู้ว่าความหมายของมันคืออะไร เจ เจตรินก็ไม่ต้องพลาดโอกาสนี้จึงได้เข้าไปเม้นขอบคุณพร้อมกับเรียกไฮโซแพรว่าคู่หูเล่นกีฬาอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนนี้จะไปสู่ทิศทางใด ความสัมพันธ์ที่เป็นกันเองหรือความสัมพันธ์ที่มากกว่านั้นอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ